3หน่อเนียนๆ กับอีก2หน่อน้อยๆ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องลงอีกนะครับ เพราะว่า ลอบแม่งอยู่ในป่าอีกแล้ว โอเคครับผมเจ้าชายกรุ๊ปนะครับ ตอนนี้ กรุ๊ปก็ออกมาเก็บลอบนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลังจากนี้นะครับกรุ๊ปจะบุกป่าอย่างเดียวนะครับ ข้างนอกไม่วางเลย นอกจากว่า ออกไปลองไป หาไซส์ใหญ่จริงๆเนี่ยถึงจะออกไปนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็วางไว้ในป่าวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ทีนี้น้ำมันสูงมากนะครับกรุ๊ปไม่แน่ใจว่าจะเอาเรือเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะครับคือจริงๆอะตอนเมื่อวานอะมาบุกป่าจริงๆ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันสูงมาก วันนี้น้ำขึ้นไป 2.6 อะครับ สูงมากๆ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นไป 2.7 เลย จนมันสามารถเอาเรือเข้าไปข้างในป่าได้นะครับ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเอาเข้าไปได้สักทุกที่หรือเปล่า คุณก็อาจจะต้องใช้โกโปรถ่าย ตอนนี้น้ำลึกขนาดนี้ ลงลำบากอีก โอเค ได้ โอเคเดี๋ยวกุ๊บขออนุญาต เก็บกล้องนี้ก่อนนะแล้วก็ใช้กล้องนี้แทน ไปเข้าป่ากัน เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากัน ข้างล่างนี่น้ำใสมาก
ได้แล้วตัวนึง เห็นไหม ไปต่อ มาดูลูกนี้กัน ลูกนี้ก็ไม่มี มีแต่ปูใบ เราไปเคลียร์ที่เรือแล้วกัน โอ้โหตัวโคตรเล็กเลย นะ เล็กมาก ต่อ ไม่มีเลยวะ ทำไมเหยื่อมันหายหมดวะ โอ้ โห โอ้
โคตรใหญ่ เย็ดแม่ตัวใหญ่มาก นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ววันเนี้ย ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มและตัวแน่นด้วยเมื่อกี้แน่นมาก เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มัด นะฮะ ไปต่อก่อนดีกว่า
เอาชิบหาย ปลาเข้า ใครกด ไปหาเลิกเลย น่าจะมีปูเข้าเมื่อกี้ เหยื่อก็หมด
เพราะนี่เก็บรอบไปตั้งเยอะแล้ว ยังได้แค่ครึ่งเดียวเอง นี่ก็ไม่มี หมดเบ เหยื่อก็ไม่มี ตรงเนี้ยได้ประจำแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นได้ ได้แต่ปูตัวติ๊ดเดียว แล้วเหยื่อมันก็หมดด้วย
นี่
โอ้ย ไม่ค่อยมีเลยครับ เนี่ยตวงตัวตีน
หายากเนาะ
เก็บขยะริมฝั่งนะครับ
อ่า โอ้มันลอยมาติดเต็มเลย นี่มันก็ยังเข้าหรอก
โอ้ย
ไอ้ถั่วนะน้ำมันตัว
มันมีทุกทางอ่ะ
ใช่
เนี่ย มีตัวกิน <coughs> แต่ว่า ไม่มีปู ไม่มีเหยื่อ รอบไม่ขาดไอสัตว์ คือเยอะมากอ่ะ อุ้ย ป่านี้มีประมาณ 4-5 ตัวเลยอ่ะ โคตรเยอะ ที่เก็บละ คือแค่ให้เห็นว่าเนี่ย ดูดิ เป็นกอง แล้วปลาปีกแก้วนะ มันสามารถตัวใหญ่กว่านี้ได้อีกนะครับไม่ใช่ตัวแค่นี้นะ อันนี้คือเขามันอยู่ในตระกูลปลาดุกปลากดอ่ะ แต่เรียกปลาปีกแก้ว แม่งตำโคตรเจ็บแต่ว่าเนื้อแม่งอร่อยมากนะครับ ปล่อยให้ปูปลากินไป คือแค่จะให้ดูว่า มันตายเยอะมากอ่ะ มันมีอยู่สองประเด็นคือน้ำมันเสียน้ำมัน เรียกว่าอะไรวะ น้ำมันสวิปเร็วอ่ะ อธิบายไม่ถูก กับอีกอย่างนึงคือมีคนมาเบื่อปลานะครับ แล้วเบื่อปลาเอาปลาไปขายมันกินกันได้ไงวะชิบหาย เดี๋ยวก็มีอีกเนี่ยขึ้นข้างบนอ่ะเพราะน้ำมันกำลังลง ฮะเก็บรอบมันต่อดีกว่า ไม่มี ทำไมป่านี้ไม่ค่อยมีเลยวะ ไม่เคยมาดักนานแล้วนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาดักด้วย อันนี้ไม่มีอะไรกินเหยื่อเลยแต่เหยื่อยังอยู่ เนี่ยเห็นไหมตายก็เนี่ย ไอ้เหี้ยเต็มไปหมด อันนี้คือไม่ใช่อันที่ทิ้งนะอันที่ทิ้งมันน่าจะลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าตอนนี้น้ำมันลง น้ำมันกำลังลงอ่ะตอนนี้ เยอะมากอ่ะ แต่ปูไม่เห็นเยอะบ้างเลยวะ โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาละตัวเมียอะไร อะ ไม่ใหญ่เลยด้วย เบลอเบลอเบลอ เดี๋ยวเอาไปให้เห็นตอนที่มัด วันนี้ได้ใหญ่2ตัวแล้ว ได้ไซส์ใหญ่2ตัวแล้ว แบบนี้ค่อยน่าเข้าป่าหน่อย ขอเพิ่มอีกได้ไหม เจ๊ขอปั๊บได้ปุ๊บเป็นไงพี่น้องนี่กระซัด นะ ขอปั๊บได้ปุ๊บขอปุ๊บได้ปั๊บ ขอปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บได้ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ยไอ้เหี้ย พอได้ปูก็อารมณ์ดี เย็ดแม่ สามหน่อเนียนๆกับอีกสองหน่อน้อยๆ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องลงอีกนะครับเพราะว่า ลอบแม่งอยู่ในป่าอีกแล้ว แต่ว่า ตรงนี้ก็อันตรายนิดหน่อยเพราะว่า ก้อนหินแม่งไม่เท่ากันแล้วมันเป็นโซนหินอะตกลงไปก็หน้าแข้งพังอะ เมื่อวานมาวางยังได้แผลเลย คือถ้าเกิดเข้าป่าเนี่ยได้เลือดทุกที เดี๋ยวเก็บลูกนี้ก่อน อ้าว ไม่มีเชี่ยอะไรเลยเหยื่อก็หาย โอ้ยติดกล้อง ไม่ขาด ขาดตาเดียวถือว่าไม่ขาด ที่ห่อเหยื่อก็หายเจริญพรละโยม เนี่ย 1 2 3 4 หงไอ้เหี้ยเป็น10เลยเนี่ยดงเดียวเนี่ย อ้าว เหยื่อก็ไม่มีปูก็ไม่มี มองเห็นป่าวะน่ะ เอางี้ดีกว่าเนี่ย อย่างน้อยก็6-7 ตัวแล้วเนี่ย เห็นปะข้างหลังขาวขาวเนี่ย เต็มเลยเนี่ย ก็น้ำมันลงนะไม่ใช่ไอ้ที่เราปล่อยนะ โอ้ยเสียดาย ตายเต็มเห็นไหม เพียบ นู่นก็มีนู่นก็มี มีข้างหลังข้างหน้า เดี๋ยวค่อยมาเอา มีปูไหม ถ้าเกิดลูกนี้มีปูเดี๋ยวเอาโกโปรดำเลย มองไม่เห็นว่ะแต่น้ำใสอยู่ แอะ ไม่น่ามี หรือกูมองไม่เห็นว่ะ เอว ใบบู วันนี้ปูใบก็เยอะปูดำก็ใหญ่เยอะแม่ นานๆทีได้ขนาดนี้ มาลูกสุดท้าย แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันในฝั่งเดี๋ยวกูจะตัดเข้าฝั่งเลย ดูท้ายปะวะ เนี่ย ไม่มีที่ห่อเหยื่ออีกอะ เป็นไงอันนี้ไม่ขาดด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูผลงานในฝั่งว่าวันนี้เราได้อะไรบ้าง ไป มาครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ฝั่งแล้ว แต่ว่าตอนแรกจะมา ถ่าย หน้าปกสวยๆในน้ำชิบหายดูพอกลับมาน้ำเขียวปีเลย ตอนนี้บ่อ ใกล้ๆนี่เขาปล่อยน้ำมานะครับ เขียวแม่งดับฝันกูเลย โอเคเป็นไรแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ถ่ายตรงนู้นไว้แล้ว ก็ เดี๋ยวกูจะมามัดปูนะครับก็ เคลียร์ทางก่อน แม่งของเยอะชิบหาย ทิ้งเลย ตอนแรกกูก็ว่ากูต้องหลงแน่เลยรอบ ที่ไหนได้ มันอยู่นี่ นี่รอบขาด นี่ เจ็บแม่ นี่ แม่ตัวใหญ่ทั้งนั้น บะเริ่มบะเริ่ม เดี๋ยวเรามาเทียตัว ก็โอเคสีสัน วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแล้ว ก็ คือเนี่ยประมาณ 4-5 EP ต่อจากนี้ก็คือจะเป็น บุกป่า The Series เลยอะ แต่ก็คงไม่ได้ทำเป็นซีรีส์หรอกขี้เกียจทำเป็นซีซั่นละ ขี้เกียจทำเป็นเรื่องๆแล้วก็ จะลง ให้หมดเลย ลงแบบ ไม่มีตอนไม่มีชื่อช่วงเลย หรือว่าอาจจะมีบ้างไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่เดี๋ยวเราดูก็รู้เรื่องนะครับอันนี้ก็สีสันการมัดปูนะครับ พรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้ดีวันนี้แหละแต่ว่ากูก็คงไม่ได้ถ่ายตอนไปวางหรอกหรืออาจจะมีฟุตเล็กๆน้อยๆนะครับไปถ่าย ก็จะวางรอบต่อจากที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เลยนะครับก็จะต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดป่าบนอ่ะ กูมีเวลา9วันนะครับที่จะวางในป่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าหลุด9วันนี้ไปปั๊บน้ำก็จะเสียอีก พอน้ำเสียก็ไปวางหาปูใบนะครับเพราะตอนนี้ มีคนสั่งปูใบอยู่ โอ้ยโอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กรุ๊ปด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับไปแล้ว